สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการฮาป่วนจอ และผมครับเอกแฮปปี้ครับต้องบอกว่าวันนี้ก็มาในคอนเซปต์เดิมๆครับหล่อกว่าเก่าขาวกว่าก่อนอ่อนกว่าใครและใหญ่กว่าเดิมวันนี้ครับเรามีจะมาเพิ่มเติมความสนุกความฮาจากพี่ๆตลกทั่วฟ้าเมืองไทยครับที่นำเรื่องราวดีๆทั้งประสบการณ์ตรงประสบการณ์ทางอ้อมนะครับที่จะมาบอกให้คุณหัวเราะบอกให้คุณได้ยิ้มและบอกให้คุณได้ฮากันนะครับในรายการของเราแน่นอนครับใครที่กำลังเครียดไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องอะไรนะครับปรึกษาทางรายการของเราได้รวมถึงใครอยากจะมายืมตังค์ผมก็ได้เช่นกันนะครับให้สิทธิ์คุณยืมเต็มที่แต่ผมไม่มีให้ยืม <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่าใครที่อยากชมรายการของเรารวมถึงถ้าเกิดไปบอกเพื่อนบอกฝูงนะครับดูดูกันได้นะครับทางช่องพอใจชาแนลของเราครับที่นี่เวลานี้ช่องนี้ครึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีเต็มอิ่มกับความมันความฮาและที่สำคัญครับกับคลิปที่เราจะไปนำคลิปดีๆจากทั่วโลกให้คุณได้ชมกันรวมถึงถ้าเกิดใครบอกว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่หน้าจอทีวีไม่ได้อยู่หน้าจอพอใจชาแนลนะครับคุณก็สามารถจะออนไลน์เจอกับพวกเราได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตครับไม่ว่าจะผ่านคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก iPhone iPad แท็บเล็ตเน็ตบุ๊กรวมถึงในส่วนของโทรศัพท์ Android ทุกระบบครับเข้ามาที่เว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท พอใจชาแนล ดอท คอม แค่นี้ครับความสนุกสนานก็จะส่งตรงถึงหน้าจอคุณครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดก็ตามนะครับเหนือฟ้าใต้บาดาลเราก็จะพาความมันความฮาไปพบกับทุกท่าน ถ้าไม่เชื่อไปพบกับแก๊กแรกครับแก๊กป่วนจอแก๊กนี้นะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสามีภรรยาเออต้องบอกว่าครอบครัวอยู่ด้วยกันต้องเอื้ออาทรพึ่งพาอาศัยกันนะครับและที่สำคัญครับเขาบอกว่าสามีคนไหนเนี่ยเคารพไม่ใช่เคารพ นับถือไม่ใช่เกรงใจภรรยาเนี่ยคนนั้นนะกลัวเมียจะเจริญเจริญนะครับนี่เหมือนกับวันนั้นครับอันนี้แอบเอาเรื่องข้างบ้านมาเล่าให้ฟังข้างบ้านทะเลาะกันโอ้โหทะเลาะกันเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต ที่สุด สามีต้องยอมครับ <laughs> เพราะว่าเมียเนี่ยมีพระคุณอย่างสูงสุดอ่ามีพระคุณอย่างไรเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอันเราก็ไม่อยากจะไปรู้นะครับแต่อยากให้ไปรู้พร้อมกันครับเพราะว่าแก๊กนี้นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับสามีภรรยามาดูกันว่าจะมีความกลัวกันในครอบครัวมากน้อยขนาดไหนครับ
โอ้ยเครียดชีวิต
เอา
รถก็โดนยึด
เอาเอาเข้าไป
บ้านก็ติดไว้หลายเดือนแล้วเนี่ยผมเนี่ยเซ็งเลยพี่เครียดเลย
ตายเอ้ยคนเรามันมีทางออก
อืม
รถโดนยึดเดี๋ยววันหน้าเรามีโอกาสเราก็ซื้อใหม่
อืม
บ้านแล้วก็หาใหม่ได้คนเรามันต้องมีกำลังใจเอาอย่างพี่นี่
อืม เฮ้ยเวลาพี่มีปัญหาเครียดๆอ่ะพี่ทำยังไงอ่ะ
โอ้ ถ้ามีปัญหารถจะโดนยึด กับกระเป๋าตังค์เนี่ย
ทำไมอ่ะ
เอา มีกระเป๋าตังค์ก็พกรูปเมียไว้สิ เอาเมีย
เพราะในกระเป๋าตังค์พี่จะมีรูปเมียติดไว้ตลอดเลย
อ่าไม่ได้ต้องติดตลอดเลย
เวลามีปัญหาเสร็จปั๊บ
เอามาดู
เอารูปเมียมาดู
เอามาดู
ทุกอย่างก็คลี่คลายได้
สบายเลยโล่งเลย
โอ้ยดีเหมือนกันนะเนี่ย
นี่เอาเอาวิธีพี่ไปใช้
มีปัญหาปุ๊บ
เอารูปเมียขึ้นมาดู
เอารูปเมียเข้ามาดู
เออ
ขอดูเพื่อ
รถโดนยึดเครียด
เอารูปเมียเข้ามาดู
สบายเลย
สบายใจ
บ้านโดนยึด
เอารูปเมียเข้ามาดู
เอามาดูเออไม่ว่าจะเครียดอะไรพี่ก็เอารูปเมียขึ้นมาดู
อ๋อเพื่อให้
เรื่องอะไรพี่ก็เอารูปเมียขึ้นมาดู
เพื่อให้กำลังใจกับเราที่สู้ต่อไป
ไม่ใช่อ่ะ
เพื่ออะไร
ดูเพราะว่าไม่มีปัญหาอะไรที่จะหนักหนาสากันในชีวิตเท่ากับอีนี่อีกแล้ว
โอ้โห ตายเราก็นึกว่ารักเมียโถเอ้ยเอามาเตือนสติตัวเองนี่เอง
เออลองดูลองดูลองดู
เออ
เออนะแหม ยิ่งกว่าคาถาบูชาเมียเห็นหน้าเมียแล้วก็ให้กำลังใจกับตัวเองผมว่าถ้าภรรยาพี่มาได้ยินเนี่ยแกคงจะดีใจแย่เลยครับ <laughs> เสียใจแล้วไม่ว่านะครับแต่ที่แน่ๆครับวันนี้ผมเชื่อว่าเมียพี่ได้รู้แล้วครับเพราะออกอากาศไปเต็มๆแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับพี่ใช่ครับเราไม่ได้เบลอหน้าด้วยเห็นกันเต็มๆว่าเป็นใครนะครับเอ่อยังไงถ้าวันนี้จะกลับบ้านรบกวนซื้อชุดปฐมพยาบาลติดตัวไว้ใช้อุ่นใจค่ะ <laughs> นะครับยังไงก็รักๆกันไว้นะครับแล้วก็กลัวเมียอย่างเงี้ยก็ดีเหมือนกันดีไปอีกแบบนึงครับให้กำลังใจตัวกับตัวคุณเองนะครับไปพบกับอีกหนึ่งแก๊กนะครับแก๊กต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหนุ่มๆสาวๆนะครับต้องบอกว่าหนุ่มสาวเนี่ยครับก็มีความรักกันนะครับมีการจีบกันมีการแบบอ่าเยอะแยะมากมายต้องบอกว่าเวลาหนุ่มสาวจีบกันเนี่ยเขาบอกว่ายามรักกันใหม่ๆครับน้ำต้มผักยังว่าหวานทำอะไรถูกไปหมดอะไรไม่ดีก็ดีไปหมดจะเลอจะตดยังหอมเลยครับ <laughs> อันนี้ผมว่ามันไม่น่าจะใช่แล้วล่ะแต่จะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับแก๊กนี้ ไปชมพร้อมกันเลยดีกว่าครับ
เนี่ยมีแฟนยังเนี่ย
โอ้มีแล้วหน้าหล่อๆอย่างนี้จะเหลือพี่ แม่
คนมีแฟนแล้วถือว่าโชคดี
โชคดีไงพี่
คนที่ยังไม่มีแฟนเนี่ยโชคร้ายนะ
อืมมันจะโชคร้ายยังไง
นี่มีผู้หญิงกับผู้ชายอยู่คู่หนึ่ง
อ๋อฮะ
อ่าเขาเป็นแฟนกันมานานเลยแต่ยังไม่มีอะไรกันพอเขาไม่เคยมีอะไรกันเขาไม่กล้าไง
อืมอืม อืม
มีอยู่วันหนึ่งผู้ชายเนี่ยเขาชวนผู้หญิงไปเที่ยวที่ห้อง
อ๋อ อือฮึ
ผู้หญิงก็ไปไงแต่ว่าครั้งแรกจะต้องมีการเซอร์ไพรส์แน่เลยพอไปถึงที่ห้องเสร็จปั๊บผู้ชายก็โกโก้กล้าไงจะทำยังไงกับผู้หญิงดีนะนึกขึ้นได้
เฮ้ ย เออเออ ทำไง
โทรไปหาพี่แม็ก
พี่แม็กนี่เป็นใคร
พี่แม็กคือเป็น รุ่นพี่เก่งเรื่องผู้หญิงมากโทรไปถามเลยกลิ้งพี่แม็กผมพาแฟนไปที่ห้องเนี่ยผมต้องทำยังไงครับพี่
อ๋อ อือหือ เอ้ย
พี่แม็กเลยบอกเลยฟังให้ดีนะเว้ย
บอกว่า เออเออ
เอ็งให้ผู้หญิงนอนข้างล่าง
อือหือ
เล่นก็นอนข้างบน
ว้าว
แค่นี้ก็เรียบร้อย
เยอะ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 เย
ไอ้นั่นไม่รอช้าเลย
ทำไงพี่
ปูเสื่อข้างล่างเลย
เออ
แล้วให้ไอ้ผู้หญิงนอนข้างล่างตัวมันไปนอนบนเตียง
เออเออ เอออ้าว
พอนอนได้พักหนึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
เออ
มันก็อะไรวะยังไงไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ย
อืม
ลุกเข้าห้องน้ำเลย
ไปทำอะไรพี่
เข้าห้องน้ำเสร็จปั๊บผู้หญิงเห็นลุกเข้าไปห้องน้ำปั๊บปิดประตูเลยปึ้ง
อืม
มันไส้อยู่ตั้งนานไม่ยอมทำอะไรเลย ออกจากห้องน้ำมาปุ๊บอ้าวปิดห้องซะแล้วทำยังไงเนี่ยโทรหาไอ้แม็กเลย
เออเออ
พี่แม็กผมทำอย่างที่พี่บอกแล้วเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยพี่ต้องทำยังไงต่อไปอะ
เออ อืม
ไอ้แม็กพูดตามโทรศัพท์มาเลย ไม่เป็นไรต่อไปนะเอ็งเอาหัวยัดเข้าไปเลย
ฮะ
เอาหัวยัดเข้าไปเลย
เออ
ไอ้แม็กพูดเสร็จไอ้นั่นไม่ช้าเลย
เออเออ
เอาหัวยัดประตูเลยยัดอย่างงี้
อืม
ยัดเสร็จ ไม่ได้เกิดขึ้นเลยโทรหาไอ้แม็กอีกแล้วพี่แม็กผมเอาหัวยัดไปแล้วเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยพี่ ไอ้แม็กพูดเลยยัดเสร็จเอ็งค่อยๆกระแทกสิค่อยๆกระแทก
เออ
ไอ้นั่นทำตามเลยเอาหัวกระแทกประตูเลยปัง ปังปัง
เออ
ปังสักพักนึงไปถูกขอบประตูเข้ามา
ทำไมพี่
เลือดไหลเต็มเลย
โอ้โห
หัวแตกเลยโทรหาพี่แม็กเลยพี่แม็กไม่ไหวแล้วพี่เลือดไหลเลยอะ ไอ้แม็กพูดกลับมาเลยดีใจด้วยนะเว้ย
ว่า เนอะ
แฟนเองเนี่ยยังบริสุทธิ์
มาเข้าใจผิด
ดูที่แต่ความเสื่อนะหัวแตกฟรีไปเลย
คิดแล้วเจ็บหัวแทนผมว่าถ้าพี่จะซื่อขนาดนี้นะครับเออมันก็สมควรแล้วล่ะครับที่พี่ต้องหัวแตกนะครับแหม ทำไปได้เนาะเออคนเราเขาอุตส่าห์อธิบายสดิบสดีแต่ผมว่าพี่ยังไงอย่าลืมกลับไปเล่นงานไอ้คุณพี่แม็กซ์สักทีสองทีนะครับโทษฐานอธิบายได้ไม่เห็นภาพอย่างชัดเจนทำให้พี่เนี่ยทำผิดขั้นผิดตอนเลยครับแหม เป็นผมไม่ได้ แตกไปนานแล้วครับ ไม่ใช่หัวนะครับอย่างอื่นครับ อย่าคิดลึกเหงื่อครับนี่ห้องผมมันร้อนนะครับเหงื่อก็เลยแตกกันไปด้วยนะครับแต่แน่นอนถ้าเกิดสมมติใครบอกว่าไม่อยากจะเหงื่อแตกอยากจะสุขภาพแข็งแรงอยากจะอยู่ในที่ที่ดีๆ ดื่มเจนี่ฟู้ดกันดูสักครู่หนึ่งก่อนไหมครับแล้วเดี๋ยวกลับมาฮากันต่อนะครับในเบรกต่อไปฮาป่วนจอ ไอ้จะ กลับมาอีกแล้วนะครับหลังจากที่ดื่มเครื่องดื่มดีๆจากเจนี่ฟู้ดแล้วร่างกายสดชื่นจิตใจแจ่มใสมาพร้อมรับอะไรใหม่ๆและฮาๆจากฮาป่วนจอของเราครับในแก๊กป่วนจอเบรกนี้ครับเบรกที่สองเริ่มเรื่องกันเลยดีกว่าครับจะได้ไม่เสียเวลาเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระครับใช่ครับพระโลพระแนงพระกระโดดกำแพง <laughs> ไม่ใช่ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระจริงๆครับพระที่อยู่ในวัดอ่านะครับต้องบอกว่า คนไทยเนี่ยจะ เลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนาและที่สำคัญครับในวัดก็ต้องมีพระนะครับเราก็จะใช้พระนะครับใช้ศาสนาใช้วัดเนี่ยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเอ๊ะมันจะดูจริงจังเกินไปหรือเปล่าแล้วมาเกี่ยวอะไรกับแก๊กนี้ไปดูกันดีกว่าครับ
เออตาย ถามจริงแล้ว เข้าวัดบ่อยไหม
โอ้ยนี่เข้าทุกวันอาทิตย์
โอ้ไปทำบุญเหรอ
ไปเอาข้าววัดมากิน <laughs> หลวงพี่ให้ไปเอามันเหลือจะบูด
เรื่องที่เราจะเล่าให้ฟังนี่หนักกว่าโจรปล้นอีก
เอ้ยเออเป็นไงเป็นไง
ก็มีพระหนึ่งองค์
อืม
แล้วก็เณรองค์หนึ่ง
อืม
คือต้องบิณฑบาตคู่กัน พระก็เดินหน้าเณรก็ตามหลัง
อืม เออใช่
ใช่ไหม
อืม
บิณฑบาตไประหว่างทาง พระ
อืม
ปวดท้อง
โอ้โหตายเลย
งานเข้าเลย
ทำไงอ่ะ
พระปวดท้องไม่รู้ทำยังไงเห็นพุ่มไม้มีอยู่แล้ว
อ่า
ก็เลยหันมาสั่งเณร เณร หลวงพี่จะเข้าไปปลดทุกข์เณรดูต้นทางให้ที
เออ
ถ้าเห็นโยมมาน่ะให้บอกด้วย
โอ้สั่งเลยด้วยเลย
สั่งไว้เลย
ดีดีดี
เข้าไปถึงก็นั่งยองๆกำลังปลดทุกข์
อ่า
เณรก็คอยดูต้นทาง
อืม
สักพักโยมมาดิสี่ห้าคน
เออ
พอเณรเห็นโยมมาเณรก็ตะโกนเรียกโยมดิ
ว่าไง
โยมโยม พระขี้
เอ้า แล้วเณรพูดอย่างนั้นทำไมอ่ะ
เอ้าก็พระสั่งไว้ไง ว่าให้เณรดูโยมด้วยเห็นโยมมาเนี่ยให้บอกด้วยพอโยมมาเณรบอกเลย พระขี้
โอ้ตายเณรนี่เณรซื่อจริงๆเลยเณรเนี่ยฮะ
ใช่เณรเป็นคนซื่อสัตย์
ซื่อบื้อสิ ไปบอกอะไรอย่างนั้นล่ะ
เออ
และญาติโยมไม่มามุงดูกันเต็มเลยเหรอ
ก็สั่งไว้นี่
โอ้โหเรียกว่ารู้กันทั้งบางเลยนะครับอันนี้ผมว่าจะว่าเณรแกก็ไม่ถูกนะครับพระครับเพราะว่าเณรแกยังเด็กอยู่นะครับผู้ใหญ่สั่งอะไรแกก็ทำตามแบบนั้นนะครับรู้อะไรมาก็บอกแบบนั้นเอ่อเอาเป็นว่า เรื่องนี้คงดังสนั่นทุ่งแล้วก็รู้ลั่นกันไปทั้งบางแน่นอนคราวหน้าคราวหลังเนี่ยคงจะไม่มีใครกล้าไปปลดทุกข์นอกสถานที่แล้วล่ะครับ หากจำเป็นจริงๆก็คงต้องอั้นกันหน้าเขียวหน้าเหลืองเลยล่ะครับผมว่า ไปพบกับแก๊กต่อไปนะครับแก๊กนี้นะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กๆครับเด็กๆที่อยู่ในโรงเรียนนี่แหละครับก็จะมีความใสซื่อเยอะแยะมากมายนะครับเขาก็จะสามารถที่ทำอะไรได้เยอะแยะมากมายนะครับเกินกว่าที่ผู้ใหญ่จะเข้าใจด้วยจนบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เขาทำครับผู้ใหญ่เข็มขัดสั้นเข็มขัดยาวไม่ได้เอาเข็มขัดมาครับคาดไม่ถึงเกินคาดไม่คาดฝันครับแล้วเรื่องราวของวันนี้จะเป็นรูปแบบไหน ไปชมแก๊กนี้ดีกว่าครับ
หน่อยแต่งงานหรือยังเนี่ย
ฮะ อะไรนะ
แต่งงานหรือยัง
อายุปูนนี้ก็ต้องมีครอบครัวแล้ว
ใช่ แม่เหมือน
ใครจะมาอยู่ช่วยตัวเองอยู่ขนาดนี้แล้วอายุมากแล้ว
<laughs> ใจพูด เหมือนเบิร์ดเลย
<laughs> ทำไมอ่ะ
โอ้โหตั้งแต่ตอนสมัยหนุ่มๆนี่หัวบันไดบ้านไม่เคยแห้ง
โอ้โหเด็กสาวๆมาหาเต็มเลยเหรอ
ใครผ่านไปผ่านมาก็ขากทุยขากทุย <laughs> จนมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเป็นคู่ชีวิต
ทำไมอ่ะ เออ
เออต้องมีความสุขดีไม่เหมือนข้างบ้าน
ทำไมอ่ะ
ปัญหาเยอะเดี๋ยวทะเลาะกับลูกทะเลาะกับเมีย
อืม
เออ
ยังไงอ่ะ
ก็มีพ่อลูกคู่หนึ่งอะ
เออ
ใช่ไหมล่ะ
เออ
ตื่นเช้ามาก็ให้ลูกไปเอาตังค์ไปกินขนมที่โรงเรียนยี่สิบบาทเป็นลูกผู้หญิงด้วยน่ารัก
น่ารัก
ถักเปียสองข้างไปโรงเรียน
เออ
เออพอโรงเรียนเลิกกลับบ้านมาเฮ้ยมีแบงค์ห้าสิบมายื่นให้พ่อ
เออ
พ่อก็เลยถามว่าเอามาจากไหนลูก
อืม
นี่แบงค์ห้าสิบเนี่ยเออลูกสาวก็เลยบอกว่าอ๋อนักเรียนชายให้มาค่ะคุณพ่อ
ต้องให้เรื่องอะไรเนี่ย
เออพ่อก็บอกให้เรื่องอะไร
เออ
ลูกสาวเลยบอกว่าก็พี่นักเรียนชายอะเขาจ้างหนูว่าปีนเสาธง
เหรอ
อืม พ่อก็ไม่คิดอะไร
อ่า
อีกวันหนึ่งให้ไปยี่สิบตอนกลับมามีแบงค์ห้าสิบมาอีกแล้ว
เออ เอาอีกแล้ว
พ่อบอกไปเอามาไหนลูก ก็พี่นักเรียนชายคนนั้นน่ะ
อืม
เขาจ้างหนูปีนเสาธง พ่อโมโหเลย
เอาอีกแล้ว เออ
ทีหลังนี่เขาจ้างปีนเสาธงหนูอย่าปีนนะ
ทำไม
รู้ไหม อ๋อเขาจ้างปีนเสาธงเนี่ยเขาจะแอบดูกางเกงในหนู
ทำไม โอ้โห ความคิดต่ำๆนี่นะ
ลูกสาวเพิ่งถึงบางอ้อ
อืม
อ๋อ
อืม
วันที่สามไปโรงเรียนอีก
อืม
ให้ไปยี่สิบคราวนี้กลับมามีแบงค์ร้อยเลย
เฮ้ย
พ่อบอกไปเอามาจากไหนลูก ลูกสาวบอกก็พี่นักเรียนชายคนนั้นเนี่ยเขาจ้างหนูปีนเสาธงค่ะ
เออ
พ่อบอกพ่อบอกแล้วนะ
เออ
ว่าอย่าไปปีนเสาธงเขาแอบดูกางเกงในหนูอะ ลูกสาวบอกไม่ต้องกลัวค่ะคุณพ่อเขาไม่ได้เห็นกางเกงในหนูหรอก
เพราะอะไร
ถ้าหนูไม่ได้นุ่งเกงในไป
เออโธ่ นะแกก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ดีนะ หนูพี่เขาไม่ได้เห็นกางเกงในหนูหรอกเพราะว่าหนูไม่ได้ใส่กางเกงในไป คิดแล้วมีหน้าล่ะครับพี่นักเรียนชายคนนั้นรอบหลังแกถึงได้โท เห็นไปถึงไหนตอนไหนเลยได้ถึงตั้งร้อยหนึ่งเนี่ยเอาเป็นว่ารอบหน้าถ้าอยากจะปีนต้นไม้ปีนเสาธงมาหาพี่ได้พี่มีแบงค์พันด้วย <laughs> ไม่ใช่ครับเด็กๆเราห้ามไปทำแบบนี้นะครับคราวหน้าคราวหลังอยากจะแก้ไขสถานการณ์อะไรก็ปรึกษาผู้ใหญ่สักหน่อยนะครับว่าจะใส่กางเกงในสีอะไรดี <laughs> ไม่ใช่ พักชมสิ่งดีๆดื่มเครื่องดื่มดีๆจากเจนี่ฟู้ดกันสักครู่หนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาฮากันต่อครับในฮาป่วนจอครับ ติ้งหนึ่งนะครับหลังจากดื่มเครื่องดื่มดีๆจากเจนี่ฟู้ดแล้วเป็นยังไงครับสดชื่นแข็งแรงกำยำล่ำสันนะครับแล้วก็จะได้ใบหน้าที่สดชื่นแจ่มใสอย่างแน่นอนรวมถึงได้เรื่องราวดีๆความฮาจากฮาป่วนจอของเราเบรกนี้ครับเบรกสุดท้ายเบรกที่สามแต่ไม่ท้ายสุดของความสนุกอย่างแน่นอนครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับแก๊กป่วนจอในเบรกนี้นะครับไปพบกับแก๊กแรกเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กสาวครับต้องบอกว่าเด็กสาวเนี่ยเวลามีความรักนะครับก็ต้องให้อยู่ในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเวลาที่มีปัญหาเขาจะสามารถปรึกษาคนใกล้ตัวได้ทั้งคุณพ่อคุณแม่นะครับคนในครอบครัวมาดูกันว่าแก๊กนี้ครับหญิงสาวจะมีปัญหาอะไรและจะมาปรึกษาเรื่องอะไรไปชมกันดีกว่าครับ
เขาว่าคนเราสมัยเนี้ยนะไอ้ไอ้นิสัยแบบว่า
อืม
คุมถุงชนคือพ่อแม่จับแต่งงานอะไรเงี้ยเดี๋ยวไม่มีนะมัน
ไม่มีแล้วครับหมดสมัยไปแล้ว
มันจะรักใครมันอยู่ที่ใจนะ
ใช
ก็อย่างมีแม่ลูกคู่หนึ่งเนี่ย
่ อืม
ลูกสาวเนี่ย มีแฟน แต่นี่ใกล้วันวาเลนไทน์จะซื้อของขวัญให้แฟนไงซื้อของให้แฟนก็ไม่รู้จะให้อะไรดีไง
เออ อ้าว
ก็ไปปรึกษาแม่
ทำไง ดีมากเลยเนี่ยมีอะไรต้องปรึกษาพ่อปรึกษาแม่อย่างเงี้ยดี
อ่า อ่าก็ก็ถาม คุณแม่คะเนี่ยวันวาเลนไทน์แล้วพอดีหนูมีแฟนเนี่ยหนูจะให้
ลูกสาวเขาจมูกบี้เหรอฮะ
เขาเป็นเกียรติจริตไง
โอ้โห
หนูจะหนูจะให้อะไรแฟนดีคะแม่ก็เลยถามว่าแฟนนิสัยเป็นไงล่ะลูก
อืม เออเออ
เขาบอกว่าแฟนหนูก็นิสัยดีนะคะไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เจ้าชู้
โอ้ โอ้โห
รักใครรักจริงด้วยค่ะแม่บอกอืมเขาก็ดีนี่ลูกแล้วเขาทำงานอะไรล่ะอาชีพการงานอาชีพการงานเขาเป็นวิศวะนะคะ
อืม โอ้โหทำ
ออกแบบโรงแรมใหญ่ๆในของเมืองไทยเดี๋ยวเขาเป็นคนออกแบบหมดเลยนะคะ
ทำงานดีนี่
อ๋อแม่บอกอืมก็ดีลูกแล้วเขามีพี่น้องกี่คนเออเท่าที่หนูทราบมาเนี่ยเขาเป็นลูกเป็นลูกคนเดียว
อืม อ๋อ ก็ลูกคนเดียวอืม
ลูกคนเดียวแล้วแม่ถามว่าเออแล้วเขารวยไหมโอ้คุณแม่ขาเขารวยมากนะคะเป็นเศรษฐีเก่ามีเงินเป็นพันล้านค่ะ
โอ้โห
พูดจบแล้วก็บอกคุณแม่แล้วตกลงหนูจะให้อะไรก็ดีคะ
เออแล้วแม่เขาว่ายังไง
แม่บอกว่าให้ท่าเขาไปเลยลูก
เออดีนะจะได้เอาเรือมาจอดไง
ใช่ไม่ใช่ท่าแบบนี้บ้า
<laughs> โธ่
แหมคุณแม่ตรงประเด็นมากเลยนะครับถือว่าเป็นคำปรึกษาที่ดีมากเลยครับคุณแม่ครับแม่ไม่รู้จะมาให้อะไรให้ท่าแต่ว่าไปเนี่ยถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็ใช้ลูกผมให้ท่าเหมือนกันนะครับเราจะได้ของครบทุกอย่างเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาอย่างนี้เดี๋ยวรู้จุดประสงค์เลยครับว่าผมคิดอะไรอยู่ในใจนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดสมมติอีกหน่อยจะให้อะไรก็ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้คำปรึกษาดีๆก็แล้วกันนะครับเหมือนกับแก๊กต่อไปแก๊กนี้ครับอืมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับต้องบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่คู่กับคนไทยและคนไทยของเราเนี่ยก็เชื่อถือแล้วก็นิยมสืบทอดบอกต่อกันมาเป็นระยะเวลายาวนานจนถึงในยุคปัจจุบันนี้เองก็ตามนะครับรวมถึงในส่วนในส่วนของช่วงที่เราจะเห็นเรื่องของความสำคัญของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นกรณีพิเศษนั่นก็คือช่วงหวยออกครับถูกต้องแม่พอหวยใกล้ออกครับวันที่หนึ่งวันที่สิบหกเนี่ยแน่นอนครับจุดธูปจุดเทียนครับต้นไม้แปลกสัตว์แปลกทั้งแป้งทั้งทาทั้งทาถูทาถูนะครับใช้ทุกยี่ห้อสรรพสัตว์ที่จะ รังสรรค์เป็นตัวเลขได้คนไทยก็ทำกันผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าถึงจะเตี้ยแต่ก็เพลียจริงๆนะครับกับพฤติกรรมของคนไทยไปดูกันดีกว่าครับว่าแล้วแก๊กนี้จะมีพฤติกรรมอะไรเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปชมกันเลยดีกว่าครับ
อ่านหนังสือเมื่อวานเจอเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งขำมากนะพี่
หนังสือตลกหนังสืออะไร
หนังสืออ่านโดยทั่วไป
อ๋อทั่วไปนะทำไมอ่ะ
พี่อาจจะไม่เคยฟังแน่
ไม่เคยไม่เคยก็ยังไม่ได้เล่าจะรู้ได้ไง
ชายตัด ชายตัดฟืนกับเทวดา
โอ้โหฟังมาตั้งหลายคนแล้วจะบ้าปะเนี่ย
เรื่องนี้แปลกกว่าเรื่องอื่น
ชายจับปืนกันเทวดาเดี๋ยวก็มอบขวาน
ใช่แต่มีวันหนึ่งนี่มีคนตัดฟืนอยู่คนหนึ่งไปตัดฟืนตัดไปปั๊บตัดปั๊บปั๊บปั๊บขวานกระเด็นหล่นน้ำไป
อ่าอ่า เอ้าแล้วไง
เสร็จปั๊บเทวดาสงสารไง
เห็น
นั่งร้องห่มร้องไห้ทำยังไงเจ้าขวานที่ไหนมาตัดแล้ว
อ๋อ
ยากจนไม่มีเงินซื้อขวานด้วยปิ้งโผล่ตัวชายตัดฟืนเห็นเลย
อ่า
บอกเจ้าทำขวานหล่นน้ำใช่ไหมเดี๋ยวข้าจะงมมาให้เทวดางมขวานมันเป็นขวานทองคำเลยอันนี้ของเจ้าใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่ครับเทวดาไม่ใช่เหรองมมาใหม่ปุ๊บขวานเงินของเจ้าใช่ไหม
ไม่ใช่ อ่า
ไม่ใช่ครับอ้าวแล้วขวานเก่าๆเนี่ยของเจ้าใช่ไหมอันนี้ของผมและของผมครับ
อ๋อ
เอาไปเลยเนี่ยขวานเงินขวานทองข้าให้เจ้าหมดเลย
โอ้
โอ้โหนี่ก็ดีใจไง
อ่าได้ฝันขวานทองไปด้วย
นี่คือเรื่องเก่าเลยนะแต่เรื่องต่อจากนั้นคือไอ้คนเนี้ยไปบอกเพื่อนบ้าน
เรื่องเก่า ไปบอกเพื่อนอ๋อไปบอกเพื่อนบ้าน
เออเพื่อนผู้ชายข้างบ้านเฮ้ยไอ้ไอ้ชัยไอ้ชัยข้าไปตัดฟืนมาทำขวานหล่นน้ำปุ๊บเทวดามอบขวานให้ข้าเขาบอกว่านี่ไม่ใช่ของข้านะเทวดาเขาเห็นว่าข้าเป็นคนซื่อสัตย์ไง
อืมอืม อ๋อ
ไอ้ชัยบอกต้นไหนต้นไหน ต้นนู้นตรงกลางป่าต้นใหญ่ๆอะต้นไทรอะ พอไอ้นั่นกลับเข้าบ้านปุ๊บไอ้ชัยไปเลยคว้าขวานไปเลยไปเลย
ไปด้วย ไปขวาน
ไปถึงปุ๊บพอเจอต้นไทรปั๊บไม่ทันฟันต้นไทรหรอกนะ
อืม
ไปถึงปุ๊บ เหวี่ยงขวานลงน้ำเลย
ตุ้ม
ปุ้มเลย
แล้วเป็นไง
แล้วนั่งร้องไห้เลย
โอ้โห เทวดาได้ยินไหมเนี่ย
เทวดาโผล่มาเลยปิ้ง
เห็น อ่า
เป็นอะไรเนี่ย
อ่า
คว้าหล่นน้ำครับ
อ๋อ
เทวดาตุ้มขวานทองเจ้าใช่ไหมไอ้ชัยบอกไม่ใช่ครับ
อ๋ออ่าอ่าเรียนแบบเรียนแบบ
ขวานขวานเงินของเจ้าเนี่ยใช่ไหม
อ่าใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเออไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ อ๋อ
และไอ้ขวานเก่าๆเนี่ยของเจ้าใช่ไหม
ของเจ้าใช่ไหม
อันนี้นะครับของผมอันนี้นะครับ
โอ้แสดงความซื่อเหมือนกัน
ดีแล้วที่เจ้ารับความจริงว่าเป็นขวานของเจ้า
อ่า
เดี๋ยวข้าจะสาปเจ้าให้เป็นลิงอยู่เนี่ย
อ้าวไปถามทำไมจะไม่ให้ขวัญเงินขวัญทองไหมล่ะ
เออไอ้ชัยทำไมไม่ให้ขวานขวานทองเหมือนให้เพื่อนผมไปล่ะครับ
อ้าวแล้วเทวดาว่าไง
ของเขาน่ะกระเด็นตกน้ำไปแต่เองเมื่อกี้เห็นเองเฟี้ยงลงน้ำไปแต่ที่สำคัญเนี่ยมาโดนหัวข้าเห็นไหมเนี่ยเลือดไหลย้อยเห็นไหม
เออ
เห็นไหม
โดนเลยแล้วแหมเทวดาตามหาตัวมาตั้งนานเห็นไหมล่ะครับคนไม่ซื่อสัตย์เนี่ยเทวดาเขารู้นะครับอืมแต่ก็อย่างว่านะครับว่าทองราคามันก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็แอบโยนไปเหมือนกันแต่อาจจะโยนสี่ซ่าห้าอันเลยกลัวเทวดาไม่รู้ตัวนะครับยังไงก็ซื่อสัตย์กันเข้าไว้นะครับยังไงเนี่ยความดีที่เราทำนะครับก็คงจะตอบสนองกลับมาอย่างแน่นอนนะครับ <laughs> แต่ยังไงก็รอบหน้าถ้าเจอผมอยู่ตามบ่อน้ำไม่ต้องตกใจนะครับเผื่อฟุก <laughs> เอาอย่างนี้ไม่ต้องฟุกไม่ต้องรอไม่ต้องเผื่อครับเพราะว่าวันนี้เรามีคลิปป่วนจอช่วงดีๆครับที่เราจะนำคลิปดีๆจากทั่วโลกนะครับคลิปดีๆจากทั่วประเทศนะครับให้คุณได้สนุกสนานกันในหลากหลายบรรยากาศหลากหลายอารมณ์ครับทั้งคลิปที่ตื่นเต้นสนุกสนานหวาดเสียวนะครับมาดูกันว่าวันนี้คลิปที่เราจะมาให้ได้ชมกันเป็นแบบไหนไปชมกันดีกว่าครับ
ช่วงคลิปป่วนจอ สนับสนุนโดย เจนี่ฟู้ด
โอ้โห คนหาก็ช่างสรรหานะครับ เป็นไงครับชื่นชอบกันใช่ไหมครับ เหมือนผมเลยนะครับ ติดใจคลิปป่วนจอของเราเป็นอย่างมากนะครับ ต้องรอติดตามชมกันในทุกๆ ครั้งนะครับที่ชมรายการของเรา แต่น่าเสียดายครับวันนี้ สามสิบ นาที ครึ่งชั่วโมงแห่งความสุข ครึ่งชั่วโมงของความฮากำลังจะหมดลงแล้วนะครับ แต่ใครที่อยากจะชมรายการของเรานะครับ ก็สามารถที่จะเปิดมาชมกันได้เป็นประจำครับทางช่องพอใจชาแนลที่นี่เวลานี้ช่องนี้ครับพอใจชาแนลนะครับ เราจะนำเรื่องราวจากพี่ๆตลกทั่วฟ้าเมืองไทย รวมถึงในส่วนของคลิปดังๆนะครับ คลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ ให้คุณได้ชมกันนะครับ ผ่านผมเอกแฮปปี้ ใครที่อยากชมรายการดีๆแบบนี้ นอกจากจะชมผ่านทีวีแล้ว คุณยังสามารถที่จะออนไลน์เจอกับเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เพียงแต่คุณเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตครับ ไม่ว่าจะคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก iPhone iPad แท็บเล็ตเน็ตบุ๊กหรือว่าโทรศัพท์ Android ทุกระบบ เข้ามาที่เว็บไซต์ของเราครับ ดับเบิลยู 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 ดอท พอใจชาแนล ดอท คอม แค่นี้ครับ ความสนุกสนานความฮาก็จะมาส่งถึงหน้าจอคุณอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราครับ เจนี่ฟู้ดครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ ก่อนจากฝากกันไว้ครับ มีความสุขกับทุกที่ในทุกวัน ใครจะว่าเราบ้า เราไม่สนครับ เราจะยิ้ม เราจะฮา อย่าได้แคร์ครับ เพราะคนอย่างเรามีสไตล์ และกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ